สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องใจใจ Channel วันนี้จะมาพูดถึงความรักของชาวไบรท์ที่มีความรักต่อตัวไบรท์นะคะ นอกจากแฟนคลับชาวไทยแล้วนะคะ ยังมีแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลก แสดงความรักที่มีต่อตัวไบรท์โดยวันนี้ให้แฮชแท็กว่า BRIGHTenupTheWorld เรามาดูความน่ารักจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยนะคะ และมีความน่ารักอีกอย่างหนึ่งอยากจะเล่าก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับอยากจะซื้อของขวัญให้น้องไบรท์จนถึงขนาดว่าไปขึ้นในเทรนด์ทวิตเตอร์กลัวว่าของขวัญที่ตัวเองจะซื้อให้นั้นซ้ำกันและน้องไม่ได้ใช้จริง แหม ให้รักกันนานๆอย่างนี้ไปนะคะทุกคน นอกจากจะมีของขวัญแล้วยังมีขบวนรถแห่ที่ขึ้นป้ายของน้องไบรท์ไปทั่วเมือง แล้วก็จะมีจอ แอล ซี ดี ต่างๆ ทั่วทุกมุมกรุงเทพนะคะ Please join Twitter Party. I wish could funny. Let's join this project for Bright. Thanks for Bright around the world.
Up the World ครับเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเช้านี้นะครับ เมื่อเหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์เนี่ย ออกมาติดแฮชแท็กเพื่อแสดงความยินดีกับโปรเจกต์วันเกิดของไบรท์ด้วยนะครับ แฟนคลับก็พูดถึงโปรเจกต์วันเกิดต่างๆ ที่ทั้งในและก็ต่างประเทศ ร่วมใจกันทำให้หนุ่มไบรท์นะครับ เพื่อแสดงความยินดีในวันเกิดที่กำลังจะถึงของเจ้าตัวด้วยนะจ๊ะ รวมไปถึงพูดถึงการรอลุ้นโปรเจกต์บ้านอินเตอร์ว่าจะทำโปรเจกต์วันเกิดของไบรท์เนี่ยออกมาแบบไหนออกมาอย่างไรนะครับแฟนคลับก็ตื่นเต้นไม่ไหวก็เดี๋ยวรอติดตามโปรเจกต์ Happy Birthday ของน้องไบรท์ด้วย
นะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องใจใจแฟนคลับตจวขอแจมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ